มีการเข้มเรื่องของมาตรการหลักในการลดอุบัติเหตุสงกรานต์ด้านปภ.ยะลาเองเขาก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าในวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตทางถนนแล้วหนึ่งรายค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจนะคะร่วมกันกับป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเมืองจังหวัดยะลายังคงมีการคุมเข้มในเรื่องของมาตรการการขับขี่ปลอดภัยเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงคุมเข้ม เจ็ด วันอันตรายค่ะก็คือวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควบคู่กับมาตรการด้านความมั่นคงเพื่อที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์โดยทางตำรวจจราจรสภ.เมืองยะลานะคะเขาได้มีการเปิดเผยค่ะว่าช่วงการใช้ สิบ มาตรการนะคะเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุทางถนนเพื่อเป็นการดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่กระทำผิดทางด้านจราจรในส่วนของมาตรการเมาไม่ขับค่ะจนไปถึงขณะนี้เองนะคะมีผู้ฝ่าฝืนถูกส่งตัวดำเนินคดีไปแล้วสี่รายค่ะ
ขณะที่ทางด้านของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลานะครับก็ได้สรุปข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนช่วงของเทศกาลสงกรานต์สะสมนะครับสองวัน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมษายนนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หก ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า ราย และก็มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง รายนะครับเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับจากเหตุนะครับที่เกิดขึ้นก็คือว่าสุนัขนะครับวิ่งตัดหน้ารถกระชั้นชิดนะครับทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยซึ่งไม่สวมหมวกนิรภัยเนี่ยเสียหลักล้มลงนะครับศีรษะฟาดพื้นแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับหลังจากที่นำส่งโรงพยาบาลเบตงครับ กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับโดยหน่วยพัฒนา